สบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องสบ,บายดีดวงปาหนาอาสบ,บายดีเอซของสารละน่อยเบอร์สุขุมสุคนบว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบว่าสิเป็นเอฟซไม่เอชเก่าก็ยิงดีต้อนรับเข้าสู่ส่องยูทูบของสารละน่อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพมาพอ,าพอกับสาระนอยในเมื่อนี้สาระนอยกับซีฟายเอฟซีเบริร์สุขุสุกคนเนาะเดินทางมาหาทางนองน้าฝนทุกคนเลยอ่าซึ่งสาระนอยกับบ๊ดยมาหาทางนองเนี่ยเป็นเวลาหล่นหน้าเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าทางนองเพิินกะได้เหตุเวียกเหตุงานเนาะอ่ะกะเ็เลยว่าบอคอยมีเวลาอ่ะทุกคนเลยเมื่อนี้ทางนองเพิินกะ ว่างเนาะหรือว่าเพิ่นก็นได้เลิกเ,เวียกเลิกงานมาแล้วทุกคนเลยก็เลยว่าสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขคนได้ได้หับหูเือว่าได้เห็นคลิปหรือว่าได้เห็นเห็นตาของน้องน้ำฝน,นอีกเทือหนึ่งเนาะโดยคือทั้งน้องน้ำฝนท้าเพิ่นก็นเป็นสาวโสดเปิดใจเนาะทุกคน อตอนนี้กัเพิ่นมีคนโอคนลมแล้วโดยยังนอ้องมีคนถึกมุกถึกใจแล้วโบอ,อันนี้สาระหน่อยกับยังบบทันฮู้ทุกคนเลยก็มีแต่ว่าทางสาระหน่อยอ่าสีสวนพอแม่พ่น้องเอฟซีเบอร์สุขูสุคนเนาะขถาไปโอไปล่มน้ากันทุกคนเลยตอนนี้สาระหน่อยก็มาห่อเนื้อห่อซันของน้องน้าฝนแล้วเนาะตอนนี้ก็คืออยู่สวนอ่าสวนพักสวนหลอกหม่ของน้องน้าฝนทุกคนเลยจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทุกคนเลย โดยก็โอเคเนาะก่อนอื่นก็ขอฝาก่อแม่พี่น้องฝากเอฟซีเบอร์สุขุสุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สารละน้อยในเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สารลน้อยเลยมีกำลังใจเลยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยสบายดีน้องราโดยสบายดีทั้งน้องน้ำพลลดนเติบเนาะที่ว่าทางฮา่บริมหาเป็นจังไดนทุกเมื้อนี่มีพี่เก่า คือเก่าอีกย่างคือเก่านองละมีคนลงมีคนคุยโอ้แม่นอยู่บ่อเงาบ่อเหงาอยู่แม่นอยู่บ่่ผิดตัวเอื่อยจังอ้าวคือว่าบ่มีคนคุยแต่ว่าคุยมาเลยรคุยหายเนาะคุยมาคุยคุยกันดีๆแต่หายไปแบบบวบเลยโดยเงียบไปแบบบ่บกบ่เก่าเลยม่นเออหมักอยู่บ่คนแบบนี้นะ ก <laughs> ็คือบอมักเนาะโดยคันไวสีบอคุยต่อก็ให้บอกก่อนเนาะเอะาจังแบบว่าเออเขาเหตุยังผิดอบอกอย่างแบบนี้เนาะ <พอ S 1> มันจังโมคาใจพออกมันจังมีโลธาเนาะเลยบอกเขาอะนะเดี๋ยวทุกมือนีม่ม,ม,ม,มีอยู่บ่อสักคนดีว่ายัางคุยอยูก่กะมีอยู่คนหนึ่งเนาะคนหนึ่งคนไหนอ่าคนไหนน้องละบอกเลยบอกที่เพิ่นว่าจะซื้อรถไ แต่ก็ยังคงเหมือ,อแทืทีส่สือตัวนล้<ด>คนนั่นเนาะแ<ด>ล้วคนที่อาน้องพลว่ามีหนึ่งก็มีสองคันเดย์คนแหละคนนี่บอกห<อ>ายไ,ไปไปสองแต่ยังมือแต่ายอันนี้คนเดียวบอ<ด><ม>คืออันนั้นก็หายไปแล้วเนาะคล้ายๆมันมาเป็น,านมาหากรมหวังบอแล้วก็จากไปเนาะ,ะสรุปตอนนี้ด้วหัวใจก็ยังคือเกาบอเรงคือเกาหรือว่าขยับขึ้นไปแล้ว กะอ้ายผู้ที่จะซื้อรถให้กะนแยังบอกยังบอกอยากเสีอใจเพื่นไปไหนเนาะโดยกว่าเพิ่นก็ว่าแบบแ่ะจะซื้อให้ไม่นี่แล้วกัเพิ่นก็ว่าเลื่อนปีอีกเลื่อนไปตลอดนะนะเอ้ออ่ะจะไม่ใส่แล้วเนาะแม่นกโดยก็บอกว่าจะซื้อที่นี่คั่นที่นี่บ่ได้กัคือสบายเลยเนาะอ่าจะซื้อให้ทิ่นี่ได้บอกมืออยู่ว่าไว้เป็นมือใดโอ้เพิ่นว่าว่าบ่ก่ายที่นี่พม่นอือเฮาก็ต้องรอแล้วเนาะบ่ก่ายที่นี่ คือบงเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นเฮ็ดเรื่อเฮ็ดงานยังคือว่าเดือดไปเรือดอ่ะเพิ่นลงเพิ่นเป็นหนักเพิ่นอ่เพิ่นเป็นหนักลงทุนเออก็เลยต้องถาเงินก่อนนั่นมาโดยอ่าเออเอ่ะสิเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะโดยโดยอ่าแล้วแบบว่าโอ้ร่มกับเพิ่นนี่นะโอ้ร่มแบบไรน้องล่ะสู่แฟนโดยใดคนคุยคนคุยอ่ายังไม่ท่านตกลงเป็นร่งเป็นแฟนกันเลยอืมคำว่าให้เป็นแฟนกับเพิ่นนี่เป็นได้อยู่บ่ เบิ่งใจกันเนาะลองคุยกันเบิ่งกันโดยโดยลองเบิ่งใจกันไปก่อนเนาะสักสี่หเดือนโอเคบอสจำเนี่ยเพิ่นซื้อรถให้นี่นะเพิ่นมีขอผูกมัดบ่้องล่ะบอกเพิ่อนบอกเพิ่อนซื้อให้ด้วยความสงสารโดยด้วยความสงสารที่ว่าน้องน้ําพลไปเฮ็ดงานบ่มีรถบ่มีล่างไปตอนเช้าด้วยซะำเพื่อไปส่งม้งเถื่อเม่มื้อเถื่อจ้างเลาะไปอืมได้จ้างเลาะไปล่ะ เราเป็นนอนเท่าไรน่ะสามพันสามพันสา0พันสามสิบพันอมแต่แต่หืนไปห้ามตลาดนี่เปินเอาสาวห้าสามสิบแน่นโดยโดยอืมก็ถือว่าเปิดออาเพยเติบอยู่เนาะใกล้ๆนึงเนาะอืมก็คือทุกมื้อนี่ก็ยังเข็ดเวียกเข็ดงานอยู่โดย หอดด o u b เดือนน้องหลายแต่เฮดเวียร์ไหมเดือนปลายแหละเดือนปลายแล้วเนาะเป็นอะไรอเนธเบย์งานค่ายดีอยู่บมึงนี่นะค่ายดีเนาะเพราะว่าส่วนนี้ก็ส่งไปใหม่ค่ายดีแห้งอืมอืมเื่อยอยู่บ่ก็เมื่อยอยู่เนาะโดูอ่าสรุปตอนนี้เนาะสำหรับคันว่าอ้ายคนใดที่แบบเพิ่นยังอยากโออยากลมน้ำกะสามารถมาโอมาลมได้บ่โดย คือเก่าเนาะแต่กาแบบมาเขามาในชีวิตการตนสิตอนบอกเวอย่ลมกันอย่าหายไปเนาะก็บอกดีๆเนาะดโดยให้บอกดีๆเนาะดูการไปการมาแต่ตอนเพิ่นมาเพื่นก็ยังอ่าสบายดีที่ว่าสวัสดียาวก่อนเนาะดยตอนไปจะต้องล้าเนาะบอกเก่าได้สักน้อยเนาะพอเฮาบอกคงเลยว่ามีความหวังขนาะเนาะดยอ่าอ่าอ่าันนี้คำมาเห็นแต่เพิ่นอ่อนเนาะ ดูไม่ยากเลยนะเพิ่นพอเพ่นมิดที่เหาอพ่อแม่โดยโดยแล้วผู้บ่าวในบ้านนี้น้องล่ะบ่มีมีผู้คนกาวฮาแต่กับบริสุทธิ์ใจค่ะอืมบริสุทธิ์ใจบ่มักบ่อยู่ในสายตาซ้ำรุ่นน้องบ่หรือว่ารุ่นแบบใหญ่กว่ารุ่นเดียวกันเลยกับรุ่นใหญ่กว่าอืมมักอยู่บ่ผู้บ่าวรุ่นเดียวกันนี่กักับผัวานใดนาะผัวนี่สายคือดงดหน้อยอื้ ก็เลยหมักรุ่นใหญ่กว่าสะนเนาะหมักเป็นดีไซน์ผู้ใหญ่เป็นผู้นำโดยอันนี้ก็หลายๆคนก็ทามว่าอัอยุรุ่นน้อยเนาะคือหล่มผู้บ่าวรุ่นใหญ่แบบนี้นะโดยยากได้แบบว่แบบายังได้คนคูยแบบมูจะคว้มะเนาะโดยอแบบเป็นผู้ใหญ่โดยเพราะว่าหลายๆคนก็อัอยุรุนน้อยเนาะก็หลายคนยูที่ว่าเอาบวนอัยุแกกว่าหัะนะ โดยกับีเมนแต่เนาะยกตัวอย่างกับีเมนแต่น้องน้ำพุนน่ะนะกับทางเราเขาก็ไล่ขุนยูโดยโดยใช่ว่าเรื่องอโยุเพิ่อนอีอย่างกับบริตติเนาะโดยอืมสีผิวหน้าตาเพิ่อนเป็นแดงแดงกับม่ได้ก็ได้นะแบบไหนก็ได้ซักหม่กันเท่ามาได้สบายแีนี้ได่แบบนี้แบบว่าหมักแบบสุ่มูแบบว่าแบบว่า ขมขาวคมดำนี่ได้เบิดเนาะได้เบิดตได้พอเป็นสูงกว่าน,อน,น,นอ้องน้ำผลเนาะโดยโดย,โดยคือแบบว่าเวลาไปทำกันไม่ใช่แบบไรไมงได้แบบไรในกำนองบนเออโดย,โดยมักสูงกวา่าเนะก็คือทุกมือนี่เนาะอ่าน,อน,น,น้องน้ำฝนกะ บ่ได้ออกคลิปในแต้โดนๆเนาะนทางเอฟซีเพิ่นกาสงสัยว่าน้องน้ำพลนี่น่ะอ่าปิดคลิปปิดใจไปแล้วบ่โดยเพิ่นกาบอกอยู่หลายๆเธอเนาะที่เพิ่นแสทเข้ามา <ừ> um คือทางเอ่ยมาหาหาั่นนะโดยเหตุใดคนกันสงสัยแล้วก็น,น้องน้ำพลก็ไม่ได้เวลาแน่เนาะทางเฮาก็เลยไม่ได้มาถ่ายทำเพิ่งไปเฮ็ดเวียกทุกมื้อบ่กไปคู่มื้อไปคู่มื้ออ่าปีใหม่นี่หยุดบ่น้องล่ะ ปีใหม่ี่การเพิ่นบ er ่หยุดให้ก hey, no. ็หยุดเองแล้วหยุดเองเพราะว่าอยู่ในเหลือเพิ่นก็หยุดเนาะเออโดยโดยก็คือปีใหม่ในหยุดเองเนาะแล้วบางแผนสิไปดินไปเที่ยวทั้งไรน้องล่ะก็ดินแถวบ้านนี่ยแถวบ้านเนาะแต่แล้วปีใหม่ในกบเข้าไปคืนบ่บนเอ็นเวดโดยโดยดินแถวบ้านอ่ายังมีครูมีคิงอยู่บ่ไปดินไปทรงพระ มีแต <ih unting> ่หมูได้อยากได้อยู่บก็อยากได้อยู่โอสุรปีใหม่นี่มีทั้งไอเปิ้ซีมาหานี่ให้มาบ่เลยอยากมากตมาได้เนาะงี้จนทับเลยตอนทบเลยเอาเอาเเอันกินนะเพิ่นตำหมูกับกินไก่แม่เด็สาวเซโนเนาะดอดโดยนกันนดู เออมาเซโนโต้ได้กินตำมะฮงกับปิงไก่น้องละโดยอาหารรังนองชาวเซโน่โดยโดยก็คือสิตํำเองบอกเลยว่าชิซื้อเอาตำเองนะตำเองย้ายไปกินยายาให้ไปได้ซิมซิมยโดยมาแล้วก็กินหอดชาวเซโน่เนาะโดยคือว่าผมยาวหทน้องละป้าไห้จกปีนเนี่ยได้ประมาณสองสามปีตะลกีตัดเพียงบาทเลยกระจุงเลย โดยโดยก็คือบริคิดไว้สิยากตันอีโบบันเนี่ยแต้วโดนไปบุหรีพรามันเริ่มแบบท่งปลายมันเริ่มขูดแล้วแต่ท่งปลายใช่ปะมันยาวโพดบ่กแม่นแหละแบบว่ามันขูดนะแมนใช่ป่ะคันนี้เงินกะสีไปยืดเอาบริยากตัดเลยแล้วปีใหม่นี้ใส่สีพมอยย่บป่ะ อยากผิดอยกใส่อยู่เนาะแต่เงินก่อนเอชี้ใส่ชี้ย่งกันใส่นะมีแต่สีเขียวกัสีแดงเออเขียวแดงไปว่าเนมมาหน่วอ๋อแหย่หูเลยว่าน้องน้ำพวนแมนบอกโดยจื้อชี้พมน้องกายมาทางเชนุ่เขาก็ต้องได้จื้อเลยเลยโดยโดยเมื่อนี้น้องกะเลิกเวียกมาเนาะหาโมงหรวปะหาโมงเนี่ยอยากขับหกโมงโดยก็คือคนขางกะไม่ดำไม่รากะอยากมืดลงเลยเนาะ ว่นนี้สิไปดินไปเที่ยวทั้งหลายอยู่บ่มาเนี่ยมาได้ไปเนาะม่ได้ไปนอนพักผ่อนปกติก็มาแต่เวียร์เลกับซอยเมเฮ็ดเวียงเชียงเลยกันขำเลยก็นอนม่ได้ทั้งหลายโดยโดยเออยันมาไปเปิดเนาะเปิดตาที oh <h <h ่สุด้ำพวนไปเป็นคนหลักป hm mm ีการเตือนเออโดยอ่ะคุณได้สีเอาไปเป็นแฟนเอาได้เด้อจะพามาหาผมเนาะน้องน้ำพวนนี่ประมาณจ็ดปีจังสีพรมแม่ว่าส่างครอบครัว สองซาอปีสองซาอปีห้าซาสองยังหายมีครบทุกอย่างยังสิแบบสังเนอโดยครบทุกอย่างนี่ยยังเส้นมียังแน่นองแบบเพื่อนมีรถอ่ามีเฮือนมีรถเอเป็นของตัวเองเนาะเฮ้าจาได้ออนจากพ่อแม่ได้นะโดยโดยตอนนี้น้องน้ำพ้นอยู่น้ำพี่เล็กอยู่ในเฮือนนะอยู่น้ำพ่อแม่์แถวเนาะอืออือก็คือกัประมาณห้าหกคนโดยถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เติบเนาะ ก็เลยว่าในความฝันเนี่ยอยากมีเฮือนมีรถเป็นของตัวเองเพื่อว่าในอนาคตเนาะเฮาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะน้องละคันเฮามีรถเป็นของตัวเองเฮาอยากไปไสก็ไปเนาะอ่าก็เลยว่าเอาทุกมือนี่หาเงินซื้อรถบ่ดด้ว่าแนวใดได้หาเงินก็หาเงินให้แม่นําเนาะเมย์จะัวเองนําไปซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ฮูฮไปนํา สร้านี่อยากตั้งเจ้าโฮมก็โฮมไม่ได้จะเถือแล้วออเป็นอะไรเือบ่ได้จะเถือกควาจสยใจหลายเออเงินเดือนประมาณเท่าไรน้องหล่ะประมาณสองล้านสองล้านหน่ปายเปนหกกาเอาหายสองล้านปกติหนเจ็ดเอเพิ่จ่ายแล้วบ่เงินนะยางที่สิมหาพอดียังได้ที่สิมหาพอดีสงการเนาะ ใจคือตอนนี้เปิดเบิดกตกรนโครงการเนาะโดยก็คือได้โซลล้านมากก็ต้องแบ่งแม่น้ำเนาะ<ด>ใจใจในครอบครัวก็เลยบอกพ่อที่ว่าสิไปเก็บไปหยอดอ่กระปุกอมสินเนาะก็คอยอยอดเทอร์นิงเทอรนโนนก็ได้ไล่เองเนาะ,ะเธอห้าเธอซีดเธอว่าค่าใชจใจทุกมือนี่ก็คนขาง,งสูงน,น้องล่ะคือว่าว่าใจยังบอกเก่งคือเก่ายังอาอยู่บอก อยังอายอยู่วะจ้ะแต่หลายคนก็มาว่าวน้องน้ำผลเม้เก่งขึ้นคันว่าน้องน้ำผลเม้เก่งว่าอย่างนี้คือสิเป็นตะหักตะเพ่งกวัวเก่าเป็นวะโดยมีแต่ยิ้มหน้านี่ส่วนมีมีอ่ามีครอบครัวเนาะแก่สีห้เป็นอยู่บ่บัดนี้สิจมสีห้เป็นอยู่บ่ห้าะ แมนบ่ Man, ตีอย่างเดียว <laughs> อน้งมัาที่เปิดสีหยาดลงองพ้นแล้วเนะาะบโบไฮตีอย่างเดียว <laughs> <ด>เออพออะอยากสิพเพราะอกบ่ด <laughs> เดี๋ยวสินมนมเข้าอันหายได้หันเนาะก็คือโบไฮโบจมนอกจากว่าเป็นเฮ<ด>็ดพิษอืมอม Yup. กันว่าเพิ่นเฮ็ดผิดกะจังค่อยบอกคอยสอนเนาะกับบัไที่ถึงขั้ม่ให้ก็บอกกันดีๆโดยโดยก็คือทังน้องน้ำฝนหมักคนใจยังเกาะเย็นบ่กโดยเี่แะแม่อ่าก็หมักคนปีน็ือโดยหมักคนใจเย็นบอกหมักคนไปดินกลางค่ำกลางคืนเนาะอ่าไปบ่จักบ่จักมามันกับบ่คืนน้องน้องล่ะแม่อหมักคนใจเย็นนี่น้องน้ำฝนใจห้อนบอกใจเย็นคือกัน ทอยเย็นนี้แล้วย่บเเกีบยวขาวดำนหนา <laughs> เนา <laughs> ะโดยก็เย็นตัวก็เย็นเนาะยับปุ่นยับปียันมีแล้วยุ่เย็นแนวน้่นบอกเสอเย็นมาเกี่ยวข่าวเราบึบบึบเจ้าก,กับบท่านไม่จักสนกเพาะเาเนคนเกี่ยวข่าวว้แม่นบอกเบนี้ตรงพิสูจน์ได้หน่นะเออยำดำหนาจังเลยฮันตองได้มาไทยดำหนาได้เสวยย่บอดำหนานะไวแมนบอกโดยโดย ดำหน้าเกี่ยวเข่าไว้เนาะเพื่อว่าเอฟซีบางคนเพิ่นบอเสื้อเนาะยามดำหน้าเราเจอกันโอยยังไม่ได้มาได้ทำเพื่อนเพื่อนสู้กันเลยน้องคนพีไหวก็ต้องไหวเพราะว่าฉันยาแล้วเนาะดอกแกาก็เป็นอยู่บ่เป็นอืมเป็นเป็นบรทุกสิ่งทุกอย่างใหน้ากัเป็นว้าวมีเห็นบ่เคยถ่ายอยู่่นเท่บ่น้องล่ะ แล้วกับผ้าปินกับผ้ารถไทมุดใน้นยชิก่ะครึ่งขามันได้บ่ครึ่งเราอยู่แต่มันดีดเนาะเออเนาะตัวใน้อยกับสิขับรถไทยบันี้ทุกคนก็คือไทยหน้าก็เป็นเลยแต่สุดารถไทยมันดีดโดยโดยคือว่าแห้งน้องน้ำฝนยังบ่ถึงเนาะยังแบบว่าเป็นคนตัวน้อยอยู่หุ่นห้อยกันใน้นย อ่าทุกมือนี่ก็กินเข่าเก่งอยู่บนน้องละค่ะกินลายเนาะกินลายอยู่บ่เออแต่ว่าตั้งแบบว่าบ่อ้วนเป็นคนเป็นคนน้อยเออพวกค้นนี่ไนก็บ่มีไผตุ้ยโดยเป็นคนหุ่นน้อยหุ่นบางเนาะโด้ออ่ะสมมติบาคนที่สิเข้ามาลมพง่นอ้วนได้ซะน้องละกแต่พี่หัวไปตะแพงนะแลลว่าแบบมันเป็นปึกเลยเป็นอ้วนเลยนะเออเอาพู้ที่เป็นตะหักตาแพงเนาะ มีน้ำมีนวลโดยโดยฮู้นมาเนี้ยค่ะเวลาเนาะขำลงหมึดลงทุกคนเลยเวลาเนาะโจขีบไปเพียงแค่นี้ใช่เนาะโดยเดี๋ยวน้องน้ำฝนเปินสีบอลงามได้เพราะว่ามุมมันขำหมึดลงเลยเนาะตอนนี้ก็หกโมงบ่ายเด้๋ยวละทุกคนเลยเวลาไรดากไว้พอกันในคลิปหน้าเนาะน้องหละเนาะโดยอ่ะสบายดีเด้อน้องหละสบายดีเด้อ